สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตั๊กแตน ชลดาโพสต์ขอโทษแล้วรับอารมณ์ล้วนๆแต่กลับขอโทษเพียงแค่คนเดียวกลายเป็นดราม่าของวงการลูกทุ่งมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างตั๊กแตน ชลดาได้ออกมาโพสต์เดือดฟาดกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งดังได้ก็ดับได้ซึ่งชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าไปยังจ๊ะ นงผณีและเพื่อนสนิทอย่างเอ็ม วิทวัสซึ่งหลังจากที่ตั๊กแตนได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปส่งผลให้จ๊ะ-เอมโดนทัวร์ลงก่อนที่ต่อมาจ๊ะ นงผณีจะได้ออกมาเปิดใจเสียงสั่นน้ำตาคลอประกาศแตกหักกับนักร้องรุ่นพี่ตั๊กแตน ชลดาล่าสุดตั๊กแตน ชลดาเผยว่าต่อสายตรงโทรขอโทษเอ็ม วิทวัสยอมรับอารมณ์ล้วนๆแต่ไม่ขอโทษจ๊ะ นงผณีโดยระบุว่าเมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลยกดย้อนดูไลฟ์สดของตนเองอ่านความคิดเห็นของแฟนคลับรวมถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วแตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากมันก็จริงอย่างคนเขาว่าแหละแตนใช้อารมณ์มากเกินไปวันนี้แตนเลยอยากมาขอโทษเอมที่ไปคิดเองว่าน้องด่าแตนทั้งๆที่ถ้ามีปัญหาก็ควรจะถามน้องตรงๆแตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้แตนเพิ่งรู้ว่าเอมเป็นแฟนเพลงของแตนและร้องเพลงแตนบ่อยๆเรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โตถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเองและโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรกแตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้แต่แตนจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตวันนี้แตนได้โทรคุยและขอโทษเอ็มเป็นการส่วนตัวแล้วน้องน่ารักมากรับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่างแตนจึงอยากจะขอโทษเอ็มและขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะจากใจตั๊กแตน ชลดาขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ